กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย
ตอนแรกหลุมสิวค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็มีรอยหลุมข้างๆชัดเป็นปื้นชัดเจน แล้วก็พอคุณหมอ
ค่ะ
Subcision ให้ก็ดีขึ้นประมาณ 40%
ค่ะแล้วดูแลยากไหมคะตอนนั้น
ไม่ยากค่ะกลับไปก็ไม่ได้เจ็บหรือว่าบวมอะไรแค่2 วันก็หายแล้วก็ทามอยเจอร์ทากันแดดก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะตอนนี้ยังกังวลตรงไหนอยู่บ้างไหมคะ
มีรอยที่เหลือเล็กๆน้อยๆตรงขมับกับแก้มนิดหน่อยค่ะ
ค่ะแล้วตอนทำอะค่ะเจ็บไหมรอบที่แล้ว
ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บค่ะทำแป๊บเดียวก็คุณหมอทำเร็วแล้วก็แม่นตรงจุดดีค่ะ